สวัสดีครับกรกตเกตุแก้วครับ ยามแดดร่มลมตกแบบนี้นะครับ วันนี้วันหยุดก็มาเจอกันนะครับ วันนี้ผมจะเล่าเรื่อง ชั้นเชิงในการรบของทหารพรานจู่โจมชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยในอดีตนะครับซึ่งผมก็สังกัด อยู่ที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ วันนี้เริ่ม เล่าอยู่ประมาณสี่หัวข้อด้วยกันนะครับหัวข้อแรกที่ผมจะเล่าก็คือ เหตุเกิดที่ช่องพระพไลในการรบกับทหารเวียดนาม ที่เนินหกสี่สองช่องพระพไลนะครับในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ <coughs> ชมกันได้ยังเอ่ย เรื่องก็มีอยู่ว่านะครับหลังจากที่กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งชคห้าหนึ่งสามค่ายปักธงชัยที่ผมสังกัดอยู่เนี่ย ได้ขึ้นไปยึดเนินหกสี่สอง คืนมาจากทหารเวียดนามนะครับหลังจากที่เรายึดได้แล้วนะครับตอนนั้น กองร้อยผมยึดได้แล้วผมก็อยู่ที่เนินนั้นประมาณสิบห้าวัน หลังจากนั้นมานะครับก็กองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าห้าเก้าผีกองกอยนี่ก็ขึ้นไป สับเปลี่ยนกำลังนะครับเพราะว่า พวกเราอยู่บนเนินนั้นมันมันไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำกินไม่มีน้ำอาบมันยากลำบากมากนะครับเพราะว่าเป็นยอดเขาที่กั้นเขตแดนเป็นพื้นที่ที่เดือนเมษายนด้วยเนาะมันก็กันดาร ไม่มีน้ำดื่มไม่มีน้ำกินไม่มีน้ำใช้ สิบห้าวันไม่ได้อาบน้ำก็หลังจากยึดเสร็จก็ลงมาสับเปลี่ยนให้กับกองร้อยเก้าห้าเก้าขึ้นไป พอกองร้อยเก้าห้าเก้าขึ้นไปก็เหตุการณ์ก็ตอนนั้นเขาก็แค่ควบคุมสถานการณ์นะครับคือรักษาพื้นที่ เนินหกสี่สองไว้ ซึ่งเวียดนามเองแม้ว่าเราจะผลักดันเขาลงไปแล้วนะครับทางทหารเวียดนาม ที่อยู่ในฝั่งกัมพูชาเขาก็พยายามที่จะขึ้นมายึดคืนนะครับ เขาก็พยายามขึ้นมาหลายครั้งแต่ว่าทุกครั้งที่เขาขึ้นมาเขาก็จะถูก ที่เราทำงานร่วมกันกับเขมรแดงนะครับที่ช่องพระพลายนี่คือเขมรแดงของผู้พันเตือนเนี่ย ก็จะส่งกำลังเนี่ยเข้าไปตี ตีฝ่ายเวียดนามในฝั่งกัมพูชาแล้วก็สกัดตามเส้นทางไม่ให้เขาเข้ามาในเขตแดนไทย ก็จะมีการยิงกันทุกวันทุกวันนะครับตอนนั้นที่เวียดที่ช่องพระพลาย ทุกครั้งที่มีการปะทะกันระหว่างทหารเขมรแดงกับทหารเวียดนามนี้เราจะสังเกต ว่าใครเป็นผู้ชนะหลังจากเสียงปืนสงบไป เราก็จะ อาศัยเรียนรู้จาก ประสบการณ์ในพื้นที่นะครับเพราะว่า ถ้าหากว่ามีการยิงกันถล่มทลายอย่างสนุกสนานของพวกเขานั่นแหละยิงกัน ผ่านไปปุ๊บพอเสียงปืนสงบนะครับ ถ้าเป็นทหารเขมรแดงชนะเนี่ย เสียงปืนจะมีต่ออีกนะครับแต่เขาจะยิงส่งสัญญาณ สัญญาณว่าชนะก็คือสัญญาณว่าปังปังปัง ปัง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 เนี่ยเขาจะยิงอย่างเงี้ย แต่ถ้าวันไหนที่เขาแพ้นะครับเสียงปืนหลังจากที่ยิงถล่มกันแล้วก็จะเงียบเลยครับ พอเงียบไม่นานนะครับ ก็จะหามกันล่องแล่งล่องแล่งเข้ามาในฝั่งไทย <laughs> ที่ผมเห็นนะครับ อันนั้นคือ ที่เราเห็นที่ช่องพระพลายนะครับสำหรับชั้นเชิงการรบ ชั้นเชิงการรบของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยวันนั้นนะครับ กองร้อยเก้าห้าเก้านี่ก็ไปออก ซุ่มโจมตีทหารเวียดนามที่มันจะพยายามขึ้นมายึดเนินหกสี่สองคืนนะเขาก็ไปมันจะมีทางจากเนินหกสี่สองลงเขาไปทางฝั่งกัมพูชา ทหารพรานกองร้อยเก้า ห้าเก้าฉายาผีกองกอยนี่ก็จะไปซุ่มไปกันแค่สิบสองคนนะครับสิบสองนายแค่นั้นเอง ไปซุ่มเพราะพวกเราจะไม่ไปมากหรอกเพราะมันจะคล่องตัวในการ ไปมากๆมันไม่ดีนะครับเพราะว่ามัน การเคลื่อน มันจะเป็นตกเป็นเป้าใหญ่เหมือนกันนะเป็นเป็นเป้าใหญ่เป็นเป้ากระสุนให้ข้าศึกยิงถูกได้ง่ายเราไปแค่สิบสองคนอาวุธเราก็ต้องไปมีทั้งหนักทั้งเบาทั้ง อาร์ พี จี ทั้ง เอ็ม สิบเก้า ทั้งระเบิดขว้างเราก็เตรียมไปเยอะๆนะครับ ก็วันนั้นประมาณบ่ายๆนะครับ น่าจะประมาณบ่าย สามโมงนะครับตอนนั้น ตอนนั้นผมถอนลงมาอยู่ที่ตีนบ้านห้าสิบเนินเขาด้านซ้ายมือของ ของบ้านห้าสิบนะครับบ้านห้าสิบบ้านห้าศูนย์ของกระเบนแดงเนี่ยซึ่งเข้าไปประมาณจากสามกิโลนี่ก็เป็นเนินหกสี่สอง ที่เรายึดคืนมาที่กองร้อยเก้าห้าเก้าไปอยู่นะครับ วันนั้นประมาณบ่ายสามโมงเสียงปืนบนเนินหกสี่สองดังสนั่นหวั่นไหวเลย เป็นการยิงปะทะกันระหว่าง ทหารพรานกองร้อยเก้าห้าเก้าฉายาผีกองกอย กับทหารเวียดนามที่เขาพยายามจะรุกขึ้นมายึดเนินหกสี่สองนะครับตอนนั้น ยิงกันอยู่โอ้ ประมาณสามสิบนาทีนะครับตอนที่ยิงกันสนั่นหวั่นไหวอยู่นะผมตอนนั้นผมก็มาอยู่กับผู้กองประพันธ์ เป็นผบ.ร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยกองประพันธ์ธนพัฒน์นี่แหละ ผมก็คุยอยู่กับผู้กองประพันธ์ผู้กองประพันธ์ก็ ฟังวิทยุนะครับเรามีวิทยุ พี อาร์ ซี แต่ละกองร้อยจะใช้วิทยุ พี อาร์ ซี นะครับ พี อาร์ ซี ยี่สิบห้าหรือไป P นี่แหละ P พี อาร์ ซี ยี่สิบห้านี่แหละ ก็จะรีเลย์ถึงกันหมดเลยครับ ก็มีการรายงานว่าตอนนี้เกิดการปะทะกันอย่างสนั่นหวั่นไหวที่เนินเหตุการณ์เป็นยังไงบ้างเขาก็จะรายงานมานะครับ ตอนนั้น ทหาร กองร้อยเก้าห้าเก้าชุดที่ไปซุ่มโจมตีที่ปะทะ ก็รายงานบอกว่าตอนนี้กำลังปะทะเดือดเลย เวียดนามนี่มันมามืดฟ้ามัวดินเลยเราไปสิบสองคนคาดว่ามันมาประมาณ ไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน นี่รายงานทางวิทยุนะครับ แล้วก็ ทหารพรานกองร้อยเก้าเก้าที่ระวังกำลังเป็นหน้ากระดานยิงโจมตีเขาเนี่ย คนที่ยิงปืนกลจานน่ะยิงหมดไปหนึ่งหนึ่งสายคือหนึ่งร้อยนัดไม่มีเวลาที่จะเอาลูกปืนมาใส่ใหม่นะครับ ไม่มีไม่มีเวลาแม้กระทั่งที่จะเอา ลูกปืนที่เป็นกล่องเป็นสายร้อยนัดเดี๋ยวมาใส่ปืนเพราะว่ามัน ฝ่ายเวียดนามเนี่ยยิงสนั่นหวั่นไหวเข้ามาทั้งยิงทั้งวิ่งทั้งที่มันเนี่ยคนที่ข้างหน้าเนี่ยโดนเรายิงเนี่ยล้มและเนรนาด คิดว่าตายคงจะจำนวนมากนะตรงนั้นนะครับ เพื่อนๆที่ยิงอีกหลายๆคนนะยิงถล่มทุกทุกชนิดเลยยิงโจมตี แต่ว่าไม่อาจที่จะต้านทานการบุกของทหารเวียดนามได้ในครั้งนั้นนะครับ ตอนนั้นผู้กองประพันธ์ ก็เล่นสงครามจิตวิทยากับทหารเวียดนามนะครับ ก็วิทยุเข้าไปบอกผบ.ร้อยเก้าห้าเก้าว่า ให้ยิงตรึงไว้ให้ ยิงตรึงไว้ตอนนี้กองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งจอมอัศวินกำลังไปกำลังไปช่วย อาวุธทุกชนิดอาวุธหนักทั้งนั้นเลยพวกเรากำลังไปช่วยเป็นกองร้อยเลยตอนนี้ตอนเนี้ยแต่ก็วิทยุบอกนะครับ ยิงตึงไว้ไม่ต้องกลัวมัน ตอนนี้กำลังไปกำลังไปก็จะถึงแล้วจะถึงแล้วก็พยายาม เล่นสงครามจิตวิทยามางั้นเถอะ ผมก็ยังงงผู้กองอยู่ว่าอ้าวผมก็นั่งอยู่กับผู้กองทำไมผู้กองพูดอย่างนี้ทำไมผู้กองไม่เห็นสั่งพวกเราให้ขึ้นไปช่วยเลย <laughs> เหตุการณ์ก็ จะอยู่ลักษณะนี้แหละกำลังไปกำลังไปจะถึงแล้วยิงต่อสู้ไว้ยิงตึงไว้ เสียงปืนก็สนั่นหวั่นไหวอยู่ประมาณสามสิบ สามสิบนาทีเสียงปืนก็เงียบไปนะครับเสียงปืนเงียบไปเพราะว่าได้รับรายงานจาก ชุดที่ไปซุ่มโจมตีบอกว่า เราต้านทานไม่ไหวเพราะมันมันอยู่ตามที่ต่ำก็จริงอยู่มันขึ้นเขามาเนี่ยอยู่ที่สูงเรายิงมันตายเท่าไหร่ก็ช่างมันก็ต้อง ด่าหน้าเข้ามาทั้งยิงทั้งวิ่งใส่ ทำให้พวกเราเนี่ยกองร้อยเก้าห้าเก้านี่ทิ้งปืนกลจานแล้วก็ปืนอาก้าหนึ่งกระบอกนะครับ ก็วิ่งหนีนะครับเอาตัวรอด อันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนสงครามจิตวิทยาของเราก็คือผู้กองประพันธ์ ก็ วิทยุนะครับพูดในวิทยุนี่อย่างเสียงดังเลยบอกว่า ตอนนี้ทหารพรานกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งลงมาช่วย ยิงตึงไว้ไม่ต้องห่วง คือทหารเวียดนามเขาก็ใช้วิทยุ พี อาร์ ซี ยี่สิบห้าเหมือนกับของเรานะครับเพราะว่าเราเขาใช้ของอเมริกันวิทยุ ทหารเวียดนามเขาก็ใช้วิทยุ พี อาร์ ซี ที่อเมริกันไปทิ้งไว้ในสงครามเวียดนามเยอะนะครับเราก็ใช้คลื่นเดียวกันเขาก็จับ จับสัญญาณเรานะครับไอเราเองก็จับสัญญาณเขาได้เหมือนกันนั่นแหละ เพราะว่า เวลาเราส่งวิทยุอะไรต่างๆมักจะมีเสียงเวียดนามแทรกเข้ามานะครับ การที่เราพูดว่าเรากำลังไปช่วยกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งกำลังไปช่วยเนี่ยนี่ก็คือเล่น เป็นการข่มขู่เป็นการ ขู่ทหารเวียดนามว่าตอนเนี้ย ชุดของเราที่ปะทะไม่ได้ไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะพวกเรากำลังเข้าไปช่วย นะครับ อันนี้ก็คือเรื่อง ที่เกิดขึ้นที่ช่องพระพลัยก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สองจะเป็นเรื่องราวตอนที่ผมรบที่ อีสานใต้นะครับในการรบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ รบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เราก็ใช้สงครามจิตเหมือนกันนะครับใช้ลูกล่อลูกชน นะครับเพราะว่าผอคอเนี่ย เขาจะเกาะติดเราตลอดเราไปที่ไหนมันก็จะเดินตามมันจะเดินตามได้จังหวะมันก็จะซุ่มโจมตีข้างหน้าข้างหลัง มันจะเกาะติดเราไปอยู่ที่เราไปที่ไหนก็ช่างนะครับมันก็จะตามไปตามไปไม่เข้าใจว่า เขาเกาะติดอะไรนักหนานะครับ <laughs> ที่ผมเจอมาเป็นอย่างนั้นครับ ก็ทางหน่วยของเรานะครับ ก็วางแผนว่ามันชอบเกาะติดดีนัก วันนี้เราจะต้อง ดัดมัน ด้วยการ เราเดินไปเนี่ย เดินออกจากป่ามามันจะมีตรงตรงไร่เก่าของชาวบ้านนะครับมันจะมีป่าหญ้าป่าป่าหญ้าคาป่ามันสำปะหลังเราจะเดินเดินลงมาจากป่าตรงเด็บเดินเลาะเลาะเดินตามทางเล็กๆไปให้ให้มันเห็นเลยว่าเราเดินไป พอเดินไปตรงนี้ปุ๊บเราก็เดินเข้าป่ามันก็จะตามเรามานะครับมันก็จะตามเรามาพอเดินเข้าป่าปุ๊บ คนที่เดินข้างหน้านี่ก็จะต้องแวะเข้าข้างทางซุ่มนะครับซุ่มโจมตีปุ๊บ แวะแวะเข้าไปซุ่ม แวะเข้าไปแวะเข้าไปแวะไปประมาณจากสิบคนยี่สิบคน แล้วเพื่อนก็เดินไปต่อข้างหน้าแล้วคอมมิวนิสต์ที่มันเดินตามมานะผกคที่มันเดินตามมา มันไม่รู้ว่าเราซุ่มอยู่ข้างทางนะครับเพราะเราแกล้งเดินหายไปเลย ในที่สุดเมื่อมันเข้ามาในพื้นที่สังหารพวกเราพวกเราก็ยิงโจมตีนะครับอันนี้คือแบบที่หนึ่งที่เราทำกับ ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์สมัยนั้นนะครับอีกอันที่สองก็คือ เราก็ ให้คนที่เดินข้างหลังนะครับกองร้อยผมก็คนที่ชอบดักระเบิดมือระเบิดของเราก็คือครูเพชรนี่แหละเพชรพยายมหรือว่าทหารพราน สมพรการกระสังนี่แหละ <laughs> คนบ้านกวดของเรานี่แหละ อันนี้ มีหน้าที่ สะพายเป้เนี่ยมีแต่ระเบิดนะครับระเบิด เอ็ม สิบสี่ เอ หนึ่ง นี่แหละกบกระโดดเอ้ย เอ็ม สิบสี่ เอ หนึ่ง M สตอนี่แหละ เขาจะเดินคนสุดท้ายเลยเป็นระวังเป็นระวังหลังมันก็จะแต่หน้าที่ของเขาก็คือ มีหน้าที่วางระเบิด วางระเบิดสลับฟันปลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ พอคอมันก็จะเกาะติดเรามาเรื่อยๆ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 พอเราเดินไป เรื่อยๆเมื่อมีผอคอตามมาปุ๊บมันก็จะเหยียบระเบิดที่เราดักนะครับซึ่ง บ่อยมากนะครับจะได้ยินเสียงระเบิดระเบิดตื้มขึ้น แสดงว่าผอคอเดินตามมานะครับ เดินตามเกาะติดเรามา บ่อยครั้งที่ผอคอต้องมาเสียชีวิตเพราะว่ามันเกาะติดเราแบบนี้แหละ อันนี้คือยุทธวิธีที่พวกเราใช้ชั้นเชิงในการรบ ของหน่วยของพวกเรานะครับ สำหรับรบกับผอคอการรบกับเวียดนามก็ใช้ลักษณะอย่างนี้นะครับ <coughs> ส่วนอีก ที่หนึ่งนะครับก็คือ ตอนที่เรารบที่เนินห้าสามแปดช่องโอบก อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย เวียดนามก็หลอกเราเราก็หลอกเวียดนามตอนเนี้ย <laughs> เวียดนามหลอกเรามันก็เล่นสงครามจิตวิทยามันก็ใช้ เสียงรถถังค่ำคืนยามคืนมันก็ต้องเปิดเครื่องขยายเสียง เป็นเสียงรถถังเป็นเสียง ทหารเวียดนามจำนวนมากโห่ร้อง มันเป็นการข่มขวัญทำลายขวัญพวกเรานะครับ อันนั้นคือเวียดนามมันหลอกเรา ในขณะเดียวกันเราเองก็หลอกพวกมันเหมือนกันนะครับในวันนั้นนะครับหลังจากที่เราเข้าตีนะ เราเข้าตีอย่างหนักเลย ทุกคนก็ตะโกนนะครับ หัวหน้าเราก็สั่งบอกว่า ยิงไปด้วยตะโกนไปด้วยว่าฆ่ามันฆ่ามัน นะครับเราก็หลอกมันอย่างนี้แหละ แต่ว่าตอนที่เราตะโกนตอนนั้นนะครับพวกเราหลบอยู่ในหลุมเราไม่ได้ลุกไปข้างหน้านะครับตอนนั้น <laughs> ผมพวกผมเนี่ยก็จะหลบอยู่ในหลุมปืนใหญ่ที่ลูกปืนใหญ่เรายิงมามันก็เป็นหลุมลึกเนาะแค่หน้าอกแค่คอก็มีแล้วก็หลบไปนั้นแล้วก็ โผล่หัวขึ้นมาเอาปืน ผ่านอ่า ก่ายตรง เอาพาดปืนพาดตรงปากปากหลุมนะครับแล้วก็ยิงเข้าไปทางฐานเวียดนามยิงสนั่นหวั่นไหวทุกคนก็ยิงนะครับ เอ็ม สี่สิบเก้า ก็ยิงเข้าไป อาร์ พี จี ก็ยิงเข้าไปปืนกลจานปืนอาก้าก็ถล่มเข้าไป ปากก็ตะโกนว่าฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน <laughs> ก็ ถ้าเรา พูดไปด้วยยิงไปด้วยเราลุกเข้าไปด้วยเราก็ต้องเจ็บเราก็ต้องอาจจะถูกมันยิงตายนะครับเพราะว่า มันก็ยิงสวนมาด้วยอาวุธนานาชนิดเหมือนกันไอ้เราแต่ว่าเราเนี่ย มันจะยิงมาแค่ไหนก็ช่างคอปืน อาร์ พี จี ปืนกลมันเต็มไปหมดเลยแต่เราก็อยู่ในหลุมบางครั้งก็ต้องเอาแต่ปืนโผล่ขึ้นไปยิงนะครับบางคนยิงขึ้นฟ้ายังมีเลยครับ <laughs> โดนโดนสวนหนักๆนี่ก็ยิงปืนขึ้นฟ้าอยู่ในหลุมอะไรยิงคิดแล้วก็ขำดีเหมือนกันนะครับเป็นการขู่ ขู่ว่าเราไม่เป็นไรเราลุยกำลังใจเราดีอันนี้คือการ การรบ แบบว่า เล่นสงครามกันเล่นสงครามจิต เทคนิคในการรบกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะเล่าให้เล่าให้ฟังก็คือตอนที่ ทหารพรานกองร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งไปรบที่เขาค้อช่วงปีสองสี่นะครับ ไอ้นั่นก็ไอ้เปียนี่ก็เล่นสงครามประสาทกับเราทุกอย่างนั่นแหละ นะครับ แต่พวกเราก็ รู้ทันมันนะครับพวกเราก็รู้ทันมัน วันหนึ่งนะครับ ทางผบ.ร้อยเก้าหนึ่งหนึ่งนี่ก็สั่งบอกว่าคือตอนตอนที่เราไป ตรงทางตรงเส้นทางเราจะมีป้อมเราจะมีป้อมเข้าเวรตามเส้นทางอยู่แล้วก็บริเวณจากป้อมไปมันก็จะเป็นป่าไม่ไกลเท่าไหร่นะครับเรารู้ว่าพวกไอ้เปียหรือว่าพอคอเขาคอเนี่ยมันจะมาแอบดู มาแอบมาซุ่มดูการเคลื่อนไหวของพวกเราว่าเราพวกเราทำอะไร แต่ละวันทำอะไรทำอะไรนะครับตอนนั้นมันยังไม่เข้าโจมตีนะครับมันยังตะวันมันยังไม่ค่ำ ตอนนั้นรู้แล้วแต่ผู้กองเนี่ยบอกว่าเอางี้ วันนี้นะ เราก็เอาหุ่นนี้มาวางวางวางตรงป้อมนี่แหละ เอาวางไว้ที่ป้อมเลย แล้วก็ทำอย่าให้มันรู้เพราะว่าเราเราจะวางหุ่นกับพวกเราเนี่ยตอนที่ตะวันกำลังจะขมุกขมัวกำลังจะค่ำ ให้ผอคอเนี่ยมันเห็นว่าพวกเรายังอยู่ที่ป้อมพวกเรายังไม่ไปไหนเพราะว่าตอนนั้นแหละพอค่ำมาปุ๊บมันก็จะเข้าโจมตีนะครับเข้าโจมตีป้อมของเรา พอตะวันค่ำมืดปุ๊บ หุ่นของเราก็สองสามอันก็อยู่ที่ป้อมนะครับ ให้มันมองเห็นเลยขมุกเป็นเป็นหุ่นทหารเลยแต่มันมองไม่ออกหรอกมันค่ำนะครับ ในขณะเดียวเราพวกเราก็ถอนค่อยๆเล่นลอดถอนออกมาจากจุดนั้นประมาณ สามสิบสี่สิบ เมตรวางกำลัง วางกำลังอยู่เตรียมที่จะยิงถล่มถ้าหากมันเข้ายิงโจมตี บริเวณป้อมของเรานะครับ ตอนนั้นผู้กองภูมิเป็นแผนของผู้กองภูมิพยัคฆ์นะครับ หรือว่าพันเอกประสิทธิ์ประจงใสนะครับ ท่านก็ ให้พวกเราทำแบบนั้น พอตะวันค่ำปุ๊บพวกเราก็ออกมาแล้วก็วางกำลังซุ่มๆอยู่ ทั้ง อาร์ พี จี ทั้งปืนกลจานทุกอย่างเตรียม เตรียมที่จะยิงต่อยิงถล่มมันถ้าหากว่ามันมันเข้ามาโจมตีป้อมของเราซึ่งป้อมนั้นไม่มีคนแล้วมีแต่หุ่น เป็นไปตามคาดนะครับผกคก็เข้ามาโจมตีนะครับยิงถล่มใส่ป้อมของเราอย่างหนักเลยซึ่งผคอยู่ห่างจากป้อมนี้ประมาณสิบกว่าเมตรยี่สิบเมตรแค่นั้นเอง ตรงราวป่าก็ยิงสนั่นหวั่นไหวเข้ามาเลย มันก็ยิงทั้ง เอ็ม สิบเก้า ทั้ง อาร์ พี จี ทั้ง ปืนอากาศเข้าตรงป้อมนั่นแหละแต่พวกเราอยู่อยู่ข้างๆป้อมแต่มันห่างไปไกลนะครับ พอมันยิงตุ้ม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 เราเห็นแล้วไฟแฟบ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 ตรงนี้ พวกเราก็ ทั้งปืนกลจานทั้งอาค่าทั้ง เอ็ม สิบเก้า ทั้งปออาปืน จรวด อาร์ พี จี ก็ถล่มไปตรงที่ไฟตรงราวป่านะครับใส่กันสนั่นหวั่นไหวเลยตอนนั้น อุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัม แป๊บเดียวเงียบ <laughs> แต่ว่าคืนนั้นเราไม่ได้ไม่ไม่เข้าตรวจค้นนะครับเพราะว่า มันยังเป็นเวลากลางคืนมันอันตราย ยิงกันไม่นานนะครับไม่กี่นาทีเสียงปืนของผคนี่เงียบกิ๊บเลย คาดว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่เขาค้อวันนั้น คงจะบาดเจ็บและอาจจะมีเสียชีวิตจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาทุ่มกำลังเข้ามาโจมตีป้อมตรงเนี้ยป้อมของเราเนี่ยซึ่งป้อมของเราเนี่ยเป็นแค่หุ่น ไม่มีทหารอยู่เลยนะครับ แต่หุ่นตรงนั้นก็มันก็ถูก อาร์ พี จี ถูก เอ็ม สิบเก้า แล้วก็ปืนกล ปืนอากาของผคยิงเข้ามาตรงป้อมนั้นก็พรุนหมดเลยนะครับ <laughs> อันนั้นคือเรื่องราวเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้นที่พวกเรา พวกเรา รบมาแล้วก็ปรับนะครับปรับยุทธวิธีหาทางว่าทำยังไงเราจะชนะ ทำยังไงถึงจะได้เปรียบข้าศึกนะครับ ในบางครั้งสงครามจิตวิทยาหรือว่าการทำลายขวัญคู่ต่อสู้นี่ก็ มีความสำคัญนะครับไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานะครับ เขาเองก็พยายาม ทำลายขวัญพวกเราเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์หรือว่าเป็นเวียดนาม เขาก็จะข่มขู่พวกเราด้วยการทำลายขวัญนะครับ มันคือเรื่องราวในการรบในอดีต ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ความ ความเด็ดขาดความโหดเหี้ยมบางครั้งก็ต้องมีสำหรับทหารพรานค่ายปักธงชัยในยุคนั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่เด็ดขาด ไม่โหดเหี้ยมข้าศึกเขาก็จะไม่กลัวเรานะครับ ถ้าเราเด็ดขาดโหดเหี้ยม เขาก็จะสืบเหมือนกันว่าโอ้หน่วยนี้การรบเป็นยังไงวะโอ้มันรบเก่งนี่หว่ามีขวัญกำลังใจในการรบเนี่ยการรบนี่เยี่ยม เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะไปรบกับมันเลยเขาก็จะคิดอย่างนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับพวกเรานะครับ เราจะไปรบกับทหารเวียดนามเราจะต้องสืบว่าทหารเวียดนามพวกนี้ที่เรารบตรงนี้ เราจะเข้าตีฐานเนี่ยฐานเขาเป็นยังไงเขามีกำลังการสนับสนุนดีไหม เขามีประวัติการรบหน่วยนี้ดีไหมเขามีดักกงมาด้วยหรือเปล่าดักกงก็คือหน่วย กล้าตายของทหารเวียดนาม เพราะว่ามีคำร่ำลือมันมากมายมายาวนานว่า ดักกงของเวียดนามเนี่ยเป็นหน่วยรบที่เก่งกล้า เรียกว่า ยามเขายามของเราถ้าเข้าเวรเข้ายามถ้านั่งหลับเนี่ยโดนเชือดคอแน่นอนอันนั้นคือประวัติที่เขาเล่ากันมานะครับก็ยังโดนนะครับ ขนาดเราดักระเบิดไว้สองสามชั้นหรือว่ากี่ชั้นก็ช่าง พวกดักกงมันก็จะเล็ดลอดกู้กับระเบิดเข้ามา แล้วก็มา ทำลายพวกเรามายิงพวกเรา นะครับอันนั้นคือเรื่องราว ที่พวกเราต้องขวัญผวาเหมือนกันเมื่อเจอเวียดเมื่อเจอดักกงหน่วยกล้าตายของเขาในขณะเดียวกันข้าศึกเขาก็ต้องสืบนะครับเขารบกับใคร เขารบกับค่ายปักธงชัยเขาก็จะสืบว่าโอ้ค่ายปักธงชัยนี่มันหน่วยรบที่ ไม่ธรรมดา ถ้าเขาจะรบกับเราก็ต้องเอาวางแผนอย่างดีเขาต้องเอากำลังที่เหนือกว่าเข้าตีเรา มันเป็นอย่างนั้นนะครับการรบ ในขณะเดียวกันตอนที่เรารบที่ช่องบกนี้สังเกตดูนะครับน้องๆทหารราบน้องๆทหารเกณฑ์นะครับ แต่กองทัพภาคที่สองเนี่ย จะโดน ทางเวียดนามเนี่ยเข้าตีบ่อยเหลือเกินนะครับ แต่ว่าฐานของพวกเราเนี่ยจะไม่ค่อยถูกเวียดนามเข้าตีนะครับเพราะว่าเขาก็สืบเหมือนกันว่า ขวัญและกำลังใจในการรบฝีมือในการรบเป็นยังไงนะครับอันนั้นก็คือ เขาเราต้องศึกษากันนะครับเขาก็ศึกษาเราเราก็ศึกษาเขา แล้วก็หาทางที่จะชนะสำหรับทหารพรานค่ายปักธงชัยแล้วก็จะรบกับใครนะครับ เราจะต้องเดินเข้าไปหาเขาเราจะไม่รอให้เขาเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นรบกับพอคอ หรือกับเวียดนามก็ช่างภารกิจของเราเนี่ยก็คือต้องไป ลงมือก่อนก่อนที่เขาจะเข้ามาตีเรา เราจะไม่รอให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเข้ามาโจมตีเรา นี่คือ ยุทธวิธี ของทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยที่ทำมาในอดีตนะครับ ก็เนาะ มีใครจะถามอะไรไหมเอ่ยก็เล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟัง ไม่เห็นมีข้อความอะไรเลยก็คงจะแค่นี้เนาะวันนี้เนาะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับพี่โกดเก้าศูนย์เก้าแผ่นดินทองสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักรบเก้าศูนย์เก้าแผ่นดินทอง ว่างๆก็มาคุยกันบ้างนะเก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์เก้านี้ฝึกปีเดียวกันนะครับตอนนั้นนะฝึกที่หน่วยรบพิเศษที่เก้าปีสองหนึ่งก็มีเก้าหนึ่งศูนย์มีเก้าศูนย์เก้า เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง ที่เราไปฝึกที่หน่วยรบพิเศษที่เก้าปากช่องในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ สองห้าสองหนึ่งนะครับ ก็คิดถึงอยู่แต่ว่าทุกคนป่านนี้ก็ไม่รู้ว่า ใครไปอยู่ที่ไหนกันเนาะ <laughs> ในอดีตพวกเราไม่ว่าจะเป็นเก้าศูนย์เก้า เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่งนี่ก็จะมักจะไปรบด้วยกันนะครับเก้าหนึ่งสองด้วยนะครับ มักจะจับคู่บัดดี้ปันเข้าตีที่หมายในอดีตนะครับคิดถึงอยู่ทุกคนนะครับคิดถึงเพื่อนๆทุกคน ครับผมคิดถึงครับคิดถึงอดีตเพื่อนๆเราทุกคนนั่นแหละอ่าสำหรับกองร้อยต่างๆนะครับใครอยากจะให้ เอาวีรกรรมของแต่ละกองร้อยมาเปิดเผยมาเล่าเรื่องพร้อมกับภาพก็ส่งมาให้ กรกฎนะครับ โทรมาแอดไลน์มาก็ได้กรกตเกตุแก้วกองร้อย อ่าอ่าเบอร์โทรศัพท์และเบอร์ไลน์ก็คือศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม แปด สาม เก้านะครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง ห้า สาม แปด สาม เก้า สำหรับเพื่อนๆนักรบค่ายปักธงชัย ทั้งสามสิบสองกองร้อยนะครับ กองร้อยไหนอยากจะเอาวีรกรรมของพวกเรามาเผยแพร่ใน YouTube ดีที่จะให้มัน สูญหายตายไปกับตัวพวกเราก็ ส่งมานะครับนำเรื่องราวแล้วก็ ภาพถ่ายนะครับเรามา เก้าห้าหกครับเก้าเบิ้ลหก ดีครับดีครับพวกเรา มีอะไรก็ เอามาเปิดเผยเอามาเผยแพร่วีรกรรมอย่างนี้แหละให้ คนรุ่นหลังเราได้รู้ได้ทราบว่าพวกเราทำอะไรมาบ้าง พวกเรา ต้องสละกันแค่ไหนนะครับยากลำบากกว่าแผ่นดินจะสงบอย่างทุกวันนี้ แต่พวกเราก็ทำด้วย อุดมการณ์ เพราะว่าต้องการให้ประเทศไทยของเราสงบสุขร่มเย็นให้ประชาชนอยู่ดี มีสุขนั่นเองนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั้งหลายขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ใครอยากให้เล่าเรื่องอะไรอยากยังไงก็ คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ เอาไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ก็คงจะแค่คงจะแค่นี้แหละนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ